ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ สรุป หลุดหรือโกหก ประเด็นคลิปตาหลุดพูดว่าน้องโดนปล่อยทิ้ง คลิปก่อนเคยเชื่อนะ ว่าตาหลุดจริง แต่มาดูคลิปล่าสุดน่ะ ผมเริ่มชักไม่เชื่อว่าหลุด และผมว่านะ มีคนกำลังกำกับให้ตาออกมาเล่นตามบทเพื่อเบี่ยงเบนรูปคดีมากกว่า เพราะถ้าน้องโดนปล่อยทิ้งต้องมีรอยยุงกัด ก่อนหน้านี้เคยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญออกมาวิเคราะห์แล้ว ว่าถ้าโดนปล่อยทิ้งบนเขา ศพน้องต้องมีร่องรอยยุงกัด ส่วนตัวผมก็เลยไม่เชื่อว่าตาหลุด แต่ผมมองว่าออกมาเล่นตามบทเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่และสังคมให้หลงทางมากกว่า ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ได้มีประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากลองมาฟังกันดูนะครับ คนแรกบอกว่า ตบตายังไงก็ไม่เชื่อ เพราะน้องผลไม้น่ะ เสียชีวิตจากข้างล่าง ตามที่เราเข้าใจมาตั้งแต่แรกๆ ที่ไม่เข้าใจคือทำไมต้องสร้างประเด็นให้สับสนวุ่นวาย เหนื่อยใจ ขนาดพ่อแม่ยังไม่อยากรู้ว่าใครคือคนร้าย ไม่รักน้องผลไม้หรือ คนต่อมานะครับบอกว่า ใช่ค่ะ ดูคลิปแล้ว ไม่อยากเชื่อที่ตาพูดว่า น้องถูกทิ้งอย่างน่าสงสาร และทำไมนิ่งดูดาย รอยยุงกัดก็ไม่มี เนื้อตัวก็สะอาดสะอ้าน คราบน้ำฝนก็ไม่เจอ ให้คนที่เป็นผู้แก่ออกมาแสดง อาจจะคิดว่าดูน่าเชื่อถือ แต่สำหรับคนบ้านนี้น่ะ หาความน่าเชื่อถือคงไม่มี ความจริงคงไม่ต้องถามหา พ่อแม่คงไม่อยากส่งลูกตัวเองเข้าคุกแน่นอน ถึงรู้ว่าผิดน่ะ แต่นั่นคือการทำผิดอย่างใหญ่หลวงทางมนุษยธรรม บาปกรรมเวรกรรม คนธรรมะนะครับบอกว่า นับว่าเก่งจริงๆ เก่งกว่ากองพิสูจน์หลักฐานอีกน่ะ คลิปอะไรออกมาปลอมหมด คนธรรมะนะครับบอกว่า เนาะ เราก็ว่าอย่างนั้นแหละ คนธรรมะนะครับบอกว่า น่าจะจริงหลานชาย คนธรรมะนะครับบอกว่า มีส่วนทั้งครอบครัวพิรุธกันทุกคน คนธรรมะนะครับบอกว่า ขอโทษ ไม่เคยว่าใคร และไม่เคยเม้นคดีไหนมาก่อนน่ะ สำหรับคดีนี้ขอโทษ เหี้ยทั้งครอบครัว ยกเว้นป้าแต๋น คนธรรมะนะครับบอกว่า ถูกต้องเลยค่ะ คนธรรมะนะครับบอกว่า ใช่เลย มีผู้กำกับมือทอง มอบตุ๊กตาผีให้สักตัว คนธรรมะนะครับบอกว่า ตาแกก็เจ้าเล่ห์ไม่เบานะ ทุกวันนี้น่ะ ก็ยังไม่เชื่อว่าที่แกพยายามเข้าหาลุงนั้น จะไม่มีอะไรแอบแฝง ลุงก็อย่าชะล่าใจล่ะ คนธรรมะนะครับบอกว่า ใช่แล้วข้อนี้เห็นด้วยมากๆเลย เพราะดูแกน่ะ เล่ห์เหลี่ยมเยอะมากเลยนะ คนธรรมะนะครับบอกว่า ขอให้บาปคืนสนอง จะนั่งมองตอนพวกมันใช้กรรมโคตรเลว หรือเลวทั้งโคตร ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่ประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้ช่วยกันรายงานความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้โพสต์และผู้มาคอมเมนต์ทุกท่านเลยนะครับความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ ภาวนาให้ใครสักคนในแก๊งคนร้ายผิดใจกันสักหน่อยสนุกแน่ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับได้มีประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คนแรกบอกว่าเชื่อเหอะเดี๋ยวก็มี กรรมกำลังทำงานคนต่อมานะครับบอกว่าไม่มีใครกล้าออกมาพูดหรอกครับคงไม่มีโอกาสได้ใช้เงินน่ะคนต่อมานะครับบอกว่าแมนแมนสาธุ คนต่อมานะครับบอกว่า ถ้าเงินส่วนแบ่งไม่ลงตัวน่ะเดี๋ยวมันก็กัดกันเองแหละคนต่อมานะครับบอกว่า แมนยูรอกรรมคนต่อมานะครับบอกว่า รอเวลาครับ คนต่อมาครับบอกว่าก็ว่างั้นแหละ คนต่อมาครับบอกว่าสักวันกรรมมีจริงน่ะยังไม่ถึงเวลาคนต่อมานะครับบอกว่า ภาวนาด้วยคนครับ คนต่อมานะครับบอกว่า เช่นเรื่องเงินทองไรงี้ คนต่อมานะครับบอกว่าต้องมีสักวันน่ะกฎแห่งกรรมกำลังตามพวกมันอยู่คนต่อมานะครับบอกว่า ไม่แน่นะคะอนาคตข้างหน้าอาจมีการหักหลังกันเกิดขึ้นก็ได้คนต่อมานะครับบอกว่า กรรมยุติธรรมเสมอ คนต่อมานะครับบอกว่า เอาเหล้าขาวไปมอมตาชอน่ะเหล้าหมดเปลือกแน่คนต่อมานะครับบอกว่า ผิดใจจริงๆนะแบบปลอมๆไม่เอาไม่เอาคนต่อมานะครับบอกว่า รออีกนิดมีเฮแน่นอนคำพูดเริ่มไม่เข้าหูแล้วมีเคือง งานงอกแล้วใครเอ่ยคนมานะครับบอกว่าเห็นในตอนนี้น่ะออกมาดิ้นแล้วนะออกมาดิ้นอยากให้ลุงพลแบ่งเงินให้แม่ผู้สูญเสียน่ะ แล้วมันกำลังดิ้นมันทำอะไรก็ไม่เจริญน่ะคนมานะครับบอกว่าหวังว่าลุงน่ะกับป้าจะไม่แบ่งนะคะ ไม่ได้ใจดำแต่ไม่ควรลืมคนมานะครับบอกว่า ให้ไปทำไมนะเขาทำอะไรให้ชื่นใจ คนมานะครับบอกว่าได้ข่าวว่ากำลังมีหนึ่งคนที่แยกออกมาคนมานะครับบอกว่าความไม่จริงใจที่มีต่อพี่น้องผู้ร่วมลงทุนเริ่มผิดใจกันแล้วคนมานะครับบอกว่าอยากได้หกแสนเด้คนมานะครับบอกว่า นึกถึงคดีครูจอมทรัพย์เลยจ้างพยานเท็จแต่จ่ายตังเขาไม่ครบน่ะ พยานเลยออกมาพูดความจริงสรุปโกหกเป็นกระบวนการน่าอายนะ คนมานะครับบอกว่าไม่ต้องลุ้นให้ผิดใจหรอกค่ะแค่เขาเริ่มเข้ามติสภาน่ะก็มีลุ้นว่าจะได้เห็นโฉมหน้าคนร้ายแล้วมั้งคนร้ายก็นอนเครียดอีกนิดเด้อสภากำลังจะเปิดแล้ว อดทนหน่อยอะไรอร่อยอร่อยก็รีบหามากินเด้อคนมานะครับบอกว่า ก็แฉกันแหลกเลยล่ะค่ะเรา ก็คอยเป็นท่านผู้ชมตอนต่อไปค่ะ คนมานะครับบอกว่าพวกเราต้องปักธูปกลับหัวบอกเทวดาฟ้าดินช่วยเปิดปากคนร้ายโดยเร็วพลัน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่ประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้ช่วยกันวิเคราะห์ไว้เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ต้องขอบคุณเจ้าของโพสต์นะครับสำหรับข้อมูลดีๆและผู้มาคอมเมนต์ทุกท่านเลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ เห็นเม้นบางกลุ่มน่ะบอกประมาณว่าเขาขอหมายจับพระเอกใหญ่แล้ว รอลุ้นวันนี้ถ้าไม่จับก็ รอวันจันทร์จ้าเรื่องจริงหรือแค่มโนคะ รอมาหนึ่งร้อยหกสิบกว่าวันแล้ว ขอให้คดีมีความคืบหน้าจริงๆเฮ้อ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็ได้มีประชาชนในโลกออนไลน์นะครับจำนวนมากได้มาแสดงความคิดเห็นกันคนแรกบอกว่า เรื่องจริงค่ะมโนจริงๆคนต่อมานะครับบอกว่า จับจับจับจ้า ประกันออกมาสู้กันคนต่อมานะครับบอกว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นวันจันทร์ตำรวจขอหมายจับได้ทุกวันถ้าจะจับน่ะใครสักคนอย่ามโนนะคนต่อมานะครับบอกว่า ตำรวจเขาจะจับโจรเขาต้องร่อนจดหมายบอกก่อนด้วยเหรอ เอฟ ซี เขียวทำไมโง่จังสมเพศคนต่อมานะครับบอกว่าหืมรู้นานแล้วคือบ่จับน่ะม็อบอยู่ที่อื่นดิบ่ได้อยู่ใกล้กลับกอกคนต่อมานะครับบอกว่ารอดูละครฉากต่อไปนะผู้กำกับแต่น่ะวางบทให้ตำรวจมาพร้อมหมายได้จริงเปล่าบรรดาทนายฝั่งลุงน่ะรออยู่แล้วอย่าให้รอนานเขาเมื่อยคนต่อมานะครับบอกว่าจับไปแล้วจะทำแผนยังไงวะ ในเมื่อไม่รู้เรื่องน่ะคนต่อมานะครับบอกว่าจะจับใครก็ออกมาขอให้ออกมาจริงเหอะ คนต่อมานะครับบอกว่ามโนแรง ระวังเงิบคนต่อมานะครับบอกว่าจริงค่ะ มโนแรงสงสัยแม่งเป็นเมียตำรวจรู้มานานแล้วค่ะ ถ้าไม่ติดม็อบ คงจบไปนานแล้ว คือกูอยากจะถามมันเกี่ยวอะไรกับม็อบอะม็อบมานั่งอยู่หน้าบ้านลุงพลหรือก็เปล่า พวกหมาแมวทั้งหลายน่ะรู้ดีไปหมดคนธรรมนะครับบอกว่า อย่าเพิ่งไปสนใจออกจริงก็จะได้เห็นอะไรสนุกสนุกอีกเยอะ คนธรรมนะครับบอกว่าใช่ค่ะ คนธรรมนะครับบอกว่าอีหลีติ คนธรรมนะครับบอกว่าพระเอกฝ่ามือพลังจิตตก ว่าแต่ไปบวชตั้งแต่เมื่อไหร่นะคนธรรมนะครับบอกว่าคนพูดไม่ได้มโนค่ะแต่หลอน คนธรรมนะครับบอกว่าตำรวจ คนละชุดนะที่ไปม็อบ ตามคำสั่ง ให้ทุกสภ.สน.จัดชุดควบคุมฝูงชนสภ.ละยี่สิบคนนะไม่เกี่ยวกับคดีเลย อย่าเอามามั่วกันน่ะ แต่ละสภ.น่ะมีตำรวจหนึ่งกองร้อยคือหนึ่งร้อยห้าสิบคน เป็นคนละชุดกันชุดที่ทำงานชุดสืบสวนชุดสอบสวนนะ คนธรรมนะครับบอกว่างงไปใหญ่เลยทีนี้คนธรรมนะครับบอกว่า คือกล่าวง่ายๆชุดไปม็อบเป็นชุดที่ไม่เกี่ยวกับคดีและที่สำคัญนะผบตรไม่ใช่เป็นคนเสนอศาลเพื่อออกหมายจับ แต่ ที่คนที่เสนอศาลน่ะคือ สบส ส่งสำนวนให้ผกก.เซ็นเพื่อจะนำไปที่อัยการเสนอออกหมายจับนะ คือท้องที่น่ะ คนเสนอศาลไม่ใช่ผบตร ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่ประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้รายงานความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้โพสต์และผู้มาคอมเมนต์ทุกท่านนะครับ